สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาแกล้งบักหมาตัวแสบครับ ทำท่ามาให้ข้าวมันครับ ประตูเข้าบ้านนะครับ มันก็ยืนงงนะครับ เอาอีกว่าท่านได้กินข้าวอยู่ มาเกี่ยเขาไปก่อน ออกมาก่อน มันมันยืนงงพี่น้อง ออกมาทำไม อืมไม่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้ ไปเรื่องข้างบ้านกันนะไม่น่ากินเหลือบ่ว่า มันนะครับพอแต่ออกมาควันหางดิกดิกดิกดีใจครับ โอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วค่อยได้กินแล้ว กวนครับกวนอีกรอบครับ
ไอ้ไก่แม่บ่เห็นมึง
ทุบซุ่มไปมันครับ โอ้ยข้อยได้กินอีนี้ข้อยได้กินอีนี้เศร้ากวนข้อยเท่าข้อยหิวข้าว ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ